สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับมอสครับนะครับก็อยู่ในช่วงคุณขอมาเราจัดให้นะครับเขาก็พิมพ์มาว่า จัดมอสครับสายแท้งออกของอะไรก็ได้จัดเลยครับ ก็ชื่อไอสกิลนะครับไอสกิลไอกะโหลกไอกะโหลกกะโหลกไอไอกะโหลกกะลาอะไรประมาณนี้วะ <laughs> ไอพี่ล้อเล่นด้วยอย่าเอามีดมาแทงพี่อย่าเอาปืนมาจ่อหัวพี่ด้วยอย่าเอาระเบิดมาปาบ้านพี่ด้วย <laughs> ก็มาดูเกียร์นะครับมาดูเกียร์ของมอสคราฟสายแท้งที่จะเล่นให้น้องเขานะครับก็ใช้รองเท้านักรบนะครับชุดเกราะใบมีดนะครับแล้วก็ น้ำแข็งครอบงำนะครับแล้วก็จัดชุดเกราะใบมีดไปอีก3ตัวเลยครับกลัวแม่งไม่แท้งนะครับ เรามาเข้าเริ่มเกมกันเลยครับ จัดให้4เลยครับชุดเกราะใบมีดนะครับป้องกัน400นะครับโอ้ตอนนี้ไม่ถึงแล้วสิตอนนี้ชุดเกราะใบมีดเหลือ90นะครับ94 360นะครับบวกรองเท้า20ก็เป็น380บวกน้ำแข็งครอบงำอีก70ก็เป็นประมาณ450นะครับ แล้วทำไมมันต้องเป็นมอสคราฟเนี่ยแหละ เลื่อนก่อนครับเดี๋ยวแม่งไม่ทันครับมอสคราฟครับมาแล้วครับ step การเล่นมอสคราฟสายแท้งนะครับเราก็ต้องออก item stun นะครับเซต emblem เราก็ใช้นี่เลยครับแท้งก็ต้องเป็นแท้งครับเซต emblem tank กันไปเลยทีเดียวครับ เรามาดูของความบันเทิงของเกมนี้นะครับ สวัสดีพี่วาว่าความบันเทิงกูมาแล้วน้องทักว่าแต่วันเลย <laughs> น้องเขาจะรู้บ้างไหม ว่าน้องเขาจะเจออะไรกับเกมนี้บ้าง <laughs> เขาจะเจอมอสคราฟผู้เกรียน ก็ตอนนี้พี่ไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับพี่ไลฟ์สดอยู่ใน กลุ่มนะครับ Mobile Legends TH วาว่านะครับถามว่าทำไมถึงไม่ไลฟ์ใน YouTube นะครับพี่อยากเปิดเพลงฟังเล่นชิลๆด้วยครับพี่ก็เลยไลฟ์ในเพจนี้ซะมากกว่าครับ
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
น้องเขาเดินตามเรามาด้วย ดู
All troops deployed!
น้องครับน้องรู้ชะตากรรมของน้องหรือยังครับที่น้องเดินตามพี่เนี่ยครับ
Initiate retreat!
ออกชุดเกาะก่อนเลยครับ1ตัวนะครับ ไม่เป็นไรครับ กระโดดชึบๆนะครับนี่เองไงล่ะ ปาเข้าไปครับปาเข้าไปครับปามันเข้าไปครับ ปารัวๆครับ ลืมบอกเลยว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับพี่ก็ ลืมไปนะครับ
Turret is under attack.
ฝั่งเรานะครับมีชูมีนาน่ามีไลลานะครับ แล้วก็มีมอสคาร์ฟนะครับ ชู นาน่านะครับไลลามอสคาร์ฟแล้วก็เซเบอร์นะครับ ป่าเข้าไปครับแพนด้าครับอย่ามาเก๋าอย่ามาห้าวนะครับไม่กลัวอยู่แล้วครับ damage ไม่มีแต่มีแต่ใจแน่นอนครับป่าติดกำแพงไว้ครับนี่ครับป่าครับแพนด้าป่าเข้าไปครับป่าคลิปทำไมวะ ป่าแพนด้าสิป่าเข้าไป ป่าทะลุเข้าไปครับ ฝั่งตรงข้ามมีแพนด้านะครับแล้วก็ มีบูโน่นะครับโลลิต้านะครับฮายาบุสะแล้วก็มีอาครับ ป่าเข้าไปครับ นี่ครับป่าเข้าไปครับอย่าไปกลัวครับเราแทงกว่าแพนด้าครับ ว้าเราลืมใช้ stun ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาจังหวะก่อนครับ เราได้ชุดเกราะมาแล้วครับรองเท้านักรบมาแล้วครับแอบกับชูครับเฮ้ว่าไงน้องชูน้องชูรู้จักพี่ด้วยเหรอ ใช่พี่ทำ channel YouTube เฮ้ยมึงไปไหนสัตว์มาคุยกับกูก่อน <laughs> กด ulti ใส่แพนด้าเลยครับหมันไส้ครับมึงจะมาวิ่งอะไรนักหนาวะ โอ้ป้อมยิงครับป้อมยิงครับ อะไรเล่าแพนด้า ป่าติดกำแพงเนี่ยเอา stun อีกทีนึงแพนด้าเอาเจอชูต่อยครับได้ฆ่าแน่นอนครับนี่เป็นไงเราสายแทงเราก็ฆ่าได้ ได้มา1 kill แล้วนะครับสำหรับมอสคาร์ฟนะครับ ชิบๆนะครับมาปาป้อมก่อน ถอยก่อนครับ creep จะตายนะครับปะชูเราไปคุยต่อกันในป่าดีกว่ามะเฮ้ยมานี่ดิ ชู เฮ้ยวนกลับมาดิแน่ยังอีกดื้ออีก ปา skill เข้าไปครับ เสียบ3ได้ไหมเนี่ย โดนแค่มีอาครับ กลัวที่ไหนเล่าฮายาบุสะฝั่งตรงข้ามพุ่งเข้ามาครับโดนชูสอยเข้าไปครับเราพุ่งเข้ามาครับตีครับ ได้มา1 assist ครับแพนด้าพุ่งเข้ามาครับปาอัดป้อมเข้าไปครับ เรียบร้อยครับแพนด้าทำอะไรครับ
Slain an enemy.
แพนด้าแม่งเป็นลูกชิ้นเลยเจอหอกเสียบกลางลูกกลมๆเลยครับดิ้นไปไหนไม่ออกครับสำหรับแพนด้าครับได้มาอีก1 kill แล้วครับ ปาเข้าไปครับมีอาครับปาเข้าไปครับปาเข้าไปครับทะลุเข้าไปครับ อยากจะเล่นมีอาซะเหลือเกินนะครับ อุ้ยเชี่ยป้อมยิงโคตรเจ็บเลย ไม่เป็นไรครับเราสายแท้งครับเราต้องอดทนครับป่าหอกใส่หน้ามีอาเข้าไปอีกทีครับนี่ครับเฉือนดังชึบเลยครับ ดูชูครับถ้าชูเข้าเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับชู โหชูแม่งโคตรห้าวหาเลยป้อมยิงครับคีปยังไม่มาเลยครับป่าทะลุมีอาไปครับแพนด้าวิ่งมาครับ ถอยนี่ครับใครจะบ้าให้มากระโดดทับกันง่ายๆครับไอ้แพนด้านี่ ย่องๆก่อนครับ ปาคีไปเก็บเวลครับ ชุบ ไป ไอ้ลูกชิ้น
Our turret is under attack.
เดี๋ยวดูแพนด้ามันต้องมาอีก นั่นไงนั่นไง เสียบลูกชิ้นติดกับป้อมไว้ทีวะนี่ลูกชิ้นสตันด้วย กระโดดแล้วโอ้โหตายตายตายโดนปั่น ไม่น่าเลย ขาสั้นนะครับกระโดดไปไม่ได้ไกลนะครับสำหรับมอสคราฟนะครับ เราก็ได้ชุดเกราะใบมีดแล้วครับอีกประมาณ 6-70 เองครับมา
Your team destroyed a turret.
แล้วไอเทมเรามาแล้ว ป้อมกลางเราแตกไปแล้วนะครับให้ป้อมกลางฝั่งตรงข้ามนี่ไม่ใช่ของเรา นี่ก็มัวไปเรื่อยนะครับแพนด้าปั่นมีอามาทีนึงครับแล้วก็มี ไลลาทำไมวันนี้มั่วจังวะเนี่ย <laughs> ตัวละครเยอะครับสมองเริ่มเพี้ยนครับ
Team destroyed a turret.
นี่ครับปาใส่เข้าไปครับฮายาบุสะ อันติเข้าไปด้วยครับอะไรวะฮายาบุสะนี่ นี่อ่ะบอกแล้วว่าฮายาบุสะอย่าขโมยของเล่นงานวัดมาเล่นป่าติดกำแพงมึงคิดว่ามึงเป็นนาตาเลียไงมาแอบอยู่ในเนี้ย นะ ป่าเข้าไปครับไลลาช่วยครับไลลาครับกระโดดเข้าไปครับฮายาบุสะ นี่ไง ครับ
You have slain an enemy.
เจอหอกกายสิทธิ์พิชิตมารนะครับ
Killing spree.
ข้างบนชูฆ่าแพนด้าไปอีกแล้วครับ ดันป้อมไปเรื่อยนะครับ ออกเป็นน้ำแข็งครอบงำนะครับ นี่ครับปลาทะลุไปเรื่อยๆครับ จึ๊ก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  อะไรแล้วพี่บูโน่ป่าหอกใส่หน้าเข้ามา หวดกันปะล่ะหวดกันปะล่ะมั่นใจปะล่ะมั่นใจปะล่ะ
Initiate retreat.
โธ่
Your team destroyed a turret.
บูโน่ถึงก็ถอดใจอ่ะ โหลืมเนี่ยชอบลืมว่ามี
Initiate retreat.
skill stun นะ ปลายลูกชิ้นไว้ก่อนครับปลายลูกชิ้นติดกำแพงไว้ stun ซ้ำอีกที
You have slain an enemy.
ครับนี่ครับมอสครับมาอีก1 kill แล้วครับ อะไรเล่าพี่ไม่ได้บางอย่างที่คิดนะครับฮายาบุสะป่าเข้าไปครับ ไปไหนอีกแล้ววะ นี่เนี่ย stun ครับ <laughs> กระโดดเข้ามา stun อ่ะ อย่างเกรียนอ่ะโคตรเหิมเกิมเลยครับมอสครับตัวนี้ มีอาวิ่งไล่ไลลาอยู่ครับป่าหอกใส่หัวแม่งระยะ100,000 เมตรครับซึบครับโคตรแม่นเลยครับ <laughs> มีอานี่โดนแทงหัวแทบขาดนะครับ มาแล้วครับ ใกล้ได้น้ำแข็งครอบงำแล้วครับ600นะครับเราจะได้น้ำแข็งครอบงำ เราก็ดันป้อมไปเรื่อยครับ อ่ะรีเจนเลือดก่อนครับรอครับ ชูดันบนนะครับเราดันกลางครับโอ้แพนด้ามาครับปลายลูกชิ้นกลับไปก่อนครับ ไอ้ลูกชิ้นไอ้ลูกชิ้นอะไรวะ ให้มันรู้สมั่งเดี๋ยวว่าใครถึกกว่าใคร <laughs> น่าสงสารเขานะ มานี่โยกหลบปาอัดเข้าป้อมเลยมึงโหเซเบอร์แม่งเสือกไอ้นี่
Killing spree.
<laughs> ได้ค่าอีก <laughs> ปานติเสียบลูกชิ้นเลยครับเป็นแพนด้าย่างไปแล้วครับ อยากจะเข้าไปนัวด้วยจริงๆเลยมาแล้วครับใจมันเรียกร้องครับ
Mega kill.
ใจมันเรียกร้องครับ assist ก็เอาครับแทงเสียบคู่ครับโคตรสวยครับดอกนี้
Killing spree.
<laughs> เสียบลูกชิ้นด้วยอีกแล้วครับ อะไรครับโลลิต้าปาถอยออกไปก่อนครับกลัวครับ
Impossible.
ชูค่าได้อีกนะครับ <laughs> เราไม่ตายครับแล้วเราก็ไม่กลับด้วยครับเรายิงพยองครับแพนด้ามาครับป๋าถอยหลังไปครับไอ้แพนด้าอันติซ้ำไปอีกทีครับนี่ครับหมันไส้ครับ ฝ่ายศัตรูกดยอมแพ้นะครับ เกมจบภายใน8 นาทีนะครับ ว้า น่าจะเป็นคลิปคุณขอมาเราจัดให้ที่สั้นที่สุดนะครับ ก็ผลประทะเราได้ทองนะครับ ค่า5นะครับตาย1แล้วก็ช่วย6นะครับยังถึกได้ไม่เต็มที่เลย ว้า เกาหัวแกกๆเลย <laughs> เกาหัวแกกๆเลย ก็ขอบคุณนะครับน้องไอซ์สกิลอีกทีนะครับไอซ์สกิลไอซ์สกิลนะครับก็ใครอยากให้ตัวต่อไปเป็นตัวแบบไหนนะครับอยากเล่นแบบไหน ตัวอะไรใช้เกียร์อะไรนะครับก็เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ต่อได้เลยนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่างพี่จะมาอัดคลิปให้นะครับนี่ก็ใกล้หายแล้วแหละแต่ยังมีอาการ เจ็บคอนิดหน่อยครับแต่ว่าก็เกียนได้อยู่ครับตามภาษาครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ